คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ มาพบกันใน EP ที่ 2 ของงวด 16 กันยายน กับ 7 แนวทาง 7 สำนักนี้นะคะ จะมีแนวทางของแอดสุดปี๊ด แอดน้ำพุ นายหนุ่ม อาจารย์นัท อาจารย์ปรีชา อาจารย์กฤษดา แล้วก็แนวทางของอาจารย์นอตตี้ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ เริ่มต้นกันกับแนวทางของอาจารย์นัท 1 กันยายนงวดที่แล้ว แนวทางของอาจารย์ก็หลุดไปค่ะ หลุดทั้งเลขเด่นและเลข 2 ตัวเลยนะ มาลุ้นกันใหม่กับแนวทางงวด 16 กันยายน อาจารย์นัทให้เด่น 9 กับ 6 เลข 2 ตัวเด่น 9 ก็จะมีเลข 92 93 94 19 79 กับ 89 สำหรับเลข 2 ตัวเด่น 6 จะมีเลข 60 62 64 56 76 กับ 86 เลข 76 จะตรงกันเลยกับแอสเสรีกับแอสซันเดย์ค่ะ ส่วนเลข 79 จะตรงกับเลขดังคนบ้านสวาย และเลข 60 64 กับ 56 ก็ตรงกันเลยกับแอดสุยนะคะ มาลุ้นกันว่าเลขของอาจารย์นัทจะมาไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ตามมาด้วยแนวทางของอาจารย์ปรีชา งวดที่แล้วแนวทางของอาจารย์ก็หลุดไปเหมือนกันนะคะ เด่น 9 ก็จะมีแค่ 90 93 แล้วก็ข้ามไป 95 น่าเสียดายข้าม 94 ไปนะคะ มาแก้มือกันใหม่ค่ะกับงวด 16 กันยายน อาจารย์ปรีชาให้วิ่ง 9 รูด 9 เลข 3 ตัวจะมีเลข 490 803 845 403 893 กับ 791 เลข 2 ตัวมี 89 90 93 45 85 84 91 03 กับ 97 จะมี 93 กับ 03 ไปตรงกันเลยค่ะ กับอาจารย์เหนือใหญ่ และเลข 85 84 กับ 97 ก็ตรงกันกับเลขดังคนบ้านสวาย สำหรับเลข 89 93 91 กับ 79 ก็จะตรงกันกับอาจารย์นัทเลยนะคะ มาลุ้นกันว่าเลขของอาจารย์ปรีชา จะมาในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ต่อด้วยแนวทางของแอดน้ำพุ 1 กันยายนงวดที่แล้วแนวทางของแอดน้ำพุก็หลุดไปเหมือนกันนะ ให้เน้น 89 กับ 93 แต่ว่าเลขออก 94 น่าเสียดายมากเลยค่ะ มาลุ้นกันใหม่กับงวด 16 กันยายน แอดน้ำพุเลขท้าย 2 ตัว ชุดเดียวให้วิ่ง 3 2 ตัวให้เน้น 31 และก็ให้กัน 37 ด้วยค่ะ เลข 31 กับ 37 ก็ให้มาตรงกันเลยกับอาจารย์เหนือใหญ่นะคะ งวดนี้เลขของแอดน้ำพุจะมาไหม ก็มาลุ้นกันค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ถัดไปก็เป็นแนวทางชุดนี้ของอาจารย์กฤษดา ซึ่งมี FC ขอเข้ามา แต่ว่าแอดมินก็ไม่เห็นข้อมูลมาหลายงวดเลยค่ะ ในที่สุดงวดนี้ก็หาเจอแล้วนะคะ 16 กันยายน อาจารย์กฤษดา เลข 3 ตัวเด่นบน จะมีเลข 316 317 416 417 623 723 624 724 603 กับ 703 เลข 2 ตัวเด่นบนก็จะมีเลข 03 16 17 23 กับ 24 แนวทางของอาจารย์กฤษดาก็จะมีตัวเลขที่ไปตรงกันเลยกับเลขดังคนบ้านสวายนะคะ มีเลข 17 ค่ะ แล้วก็มีเลข 3 ตัว 316 กับ 624 ด้วยนะ มาลุ้นกันว่าเลขของอาจารย์กฤษดาจะมาไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ถัดมาก็เป็นแนวทางชุดนี้ของแอดสุดปี๊ดซึ่งงวดที่แล้วแอดมินก็ไม่เห็นแนวทางของเขาเหมือนกันค่ะ ก็เลยไม่ได้นำมาฝากนะ แต่ว่างวดนี้ได้ข้อมูลมาแล้ว แนวทางของแอดสุดปี๊ดงวด 16 กันยายน เลข 3 ตัวมีเลข 895 กับ 538 2 ตัวมี 95 กับ 38 ให้เน้นแค่ 2 ชุด 2 หางนี้เท่านั้นค่ะ ในส่วนของเลขวิ่ง บนให้วิ่ง 5 ล่างให้วิ่ง 3 เลขดับให้ดับบนเลข 7 นะคะ และเลข 4 ตัวเด่นก็จะมีเลขเด่น 9 เด่น 5 เด่น 3 กับเด่น 8 สามารถจับวินกันได้นะ เลข 38 ก็จะไปตรงกันกับอาจารย์เหนือใหญ่ค่ะ เลข 3 ตัว 538 ก็จะตรงกันกับเลข 3 ตัวของเลขดังคนบ้านสวายนะคะ เลขของแอสสุดปีจะมาในงวดนี้ไหมก็มาลุ้นกันค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ต่อกันกับแนวทางของอาจารย์นอตตี้ หลังจากที่เงียบหายไปหลายงวด อาจารย์ก็กลับมาแล้วนะคะ พร้อมกับผลงานเด็ดเลยค่ะ งวด 1 กันยายนที่ผ่านมานี้ มีเลขเด่น 4 มาหลักหน่วยล่าง 2 ตัวชุดเน้นเม็ดเดียว 4994 ก็เข้า 2 ตัวล่างตรงๆเลยค่ะจำได้ว่าช่วงที่แนวทางของอาจารย์นอตตี้เข้าบ่อยเดินดีในปีที่ผ่านมา ก็จะเป็นช่วงประมาณนี้เลยนะ ยาวไปจนถึงปลายปีเลยค่ะ จะเข้ายาวๆเหมือนปีที่แล้วไหมก็มาติดตามกันนะคะ มาลุ้นกันต่อเลยกับแนวทางของงวด 16 กันยายน อาจารย์นอตตี้ เลขรัฐบาลให้วิ่ง 6 รูด 6 2 ตัวให้ 6 7 7 5 กับ 6 4 เม็ดเดียวให้เน้น 6 5 5 6 นะคะสำหรับเลข 3 ตัวจะมีเลข 657 กับ 654 เลขเด่น 6 ก็จะมี 64 กับ 65 ที่ตรงกันกับแอดสุย ส่วนเลข 64 65 กับ 67 จะตรงกันกับอาจารย์นัทนะคะ ก็มาลุ้นกันว่าเลขของอาจารย์นอตตี้จะเข้าติดกันเป็นงวดที่ 2 ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ปิดท้ายกันกับแนวทางชุดนี้ของนายหนุ่ม ซึ่งมีผลงานปังสุดๆเลยค่ะช่วงนี้ เพราะว่าเข้ามาแล้ว 3 งวดติดเลยนะ ในงวด 1 สิงหาคมนั้นเข้า 64 ค่ะ ส่วนงวด 16 สิงหาคม เข้าบนตรงๆ 67 นะคะ และในงวดล่าสุดที่ผ่านมา 1 กันยายนก็มีตัวนี้เลยค่ะ เลข 94 เข้า 2 ตัวล่างตรงๆอีก 1 งวดนะคะ มาลุ้นกันต่อกับงวดที่ 4 ของนายหนุ่ม เลขไทยชุดเต็มถ้าไม่ผิดพลาด งวด 16 กันยายนต้องมาชุดนี้ค่ะ จะมีเลข 25 26 27 28 56 57 58 67 แล้วก็ 68 นะคะ ก็จะมีเลข 56 กับ 67 ไปตรงกันกับแนวทางชุดเมื่อกี้ของอาจารย์นอตตี้เลยค่ะสำหรับเลขเด่น 2 ก็จะมี 27 กับ 28 ไปตรงกันกับแนวทางของแอดใต้ฟ้านะคะ ส่วนเลข 25 56 67 กับ 68 ก็จะชนกันกับแนวทางของอาจารย์นัทค่ะ งวดนี้เลขของนายหนุ่มจะเข้าอีกเป็นงวดที่ 4 ไหม ก็มาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้น แต่ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่ดีนะ และถ้าหากว่าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด แอดมินก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ